ว่ารถไม่เอาเข้ามา ไป เมื่ออาบ เมื่ออาบน้ำแล้วก็ไปแล้วเปลี่ยนที่นอนเอา
สวัสดีครับผมช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official ครับ บรรยากาศครับผมบรรยากาศหน้าเวทีตอนนี้เวทีกำลังติดตั้งได้ มากพอสมควร
ไปไปไป เขียนป้ายไปเด้อ
ครับตอนนี้ ทาง เวทีกำลังติดตั้งครับ ตอนนี้สารเริ่มมาแล้วครับสารเริ่มมาแล้วครับผม สวัสดีครับอันนี้ช่องไหนครับนี่
ของลำเพลิน Official ครับ
ช่องไหนครับ
ลำเพลิน Official ครับ
โอ้โหไลฟ์สดหรือทำอะไรครับนี่
ว่าจะขึ้นสดครับพ่อ
โอ้โหขึ้นสดเลย
นอนบ่หลับครับ
ครับ บรรยากาศครับผม บรรยากาศหน้าเวที ครับ พ่อค้าแม่ค้าไลน์ครับผมพ่อค้าแม่ค้าไลน์ คืนนี้บัตรละหนึ่งร้อยบาทครับผม บัตรละหนึ่งร้อยบาท มาพอพี่พ่อน้องทางนครพนมครับมื้อนี้ งานนครพนมจะน้อยครับสกลนครนครพนมแทบไม่มีเลยครับเพราะฉะนั้นครับพี่น้องอย่าลืมครับผู้ใดอยู่ใกล้ครับผมอย่าลืมมาเป็นกำลังใจกับทีมงาน ครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับมื้อแลงนี้ครับผม มาเลยครับพี่น้องมา มาม่วนนำกันครับผม ครับผม สวัสดีแอ๊ดมินแป้งครับแอ๊ดมินที่สวยที่สุดของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
อย่าว่าเถอะ
แอ๊ดมินที่สวยมากและก็น่ารักมากนิสัยดีด้วยนะครับผมความสามารถมากมายครับ
อุ้ยดูสิ รถฟิวอ่ะ
<laughs> พี่กุ้งนะ <laughs> ครับผมบรรยากาศครับ ของ สถานที่ทำการแสดงครับมื้อแลงนี่สนามกีฬาโรงเรียนครับ กว้างขวางมากเลยโอ้ บรรดาลูกๆข่อยนอนบัดทีนี้ เบิ่งลูกข่อยนอนบัดทีนี้อ่ะเดี๋ยว เบิ่งบรรยากาศใหม่ ครับผม ครับผม บรรยากาศ บรรยากาศดีมากเลยครับมื้อนี้ บางสองสามมื้อขึ้นหลังกันฝนตกครับแต่ว่ามื้อนี้ฟ้าแจ้งแล้วครับ บรรยากาศสุดยอดมากเลย สวัสดีครับคุณลูกครับ บรรยากาศดีมากครับ สถานที่ ครับผม พาพี่น้องเยี่ยมเบิ่งบรรยากาศ อันนั้นเป็นด้านหลังครับผม ด้านหลังนี้จะมี เอ่อ ค่อนข้างที่จะ ครับจักหน่อยอยู่มื้อนี้ ครับ แต่ว่าก็ น่าจะมีเต็นท์อยู่อยู่ดอก ตอนนี้ลำโพงกำลังขึ้นครับ สวัสดีครับ อ่าลำโพงกำลังขึ้นครับใช้ไฮดรอลิกขึ้นแล้ว ครับ นี่
พ่อหลอด
ครับผม
แม่สีจำได้ไหมสวัสดีจ้า
ครับ
จำแม่สีได้ไหม
ห่วย <laughs>
นี่มาปูสาดจ้า
เอานี่บ่ อ๋อ ครับครับครับ
มาอยู่ที่หรอ
แม่นผมมาอยู่พี่ครับ ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว อ่าเรียบร้อยครับ วันนี้ก็บีออกตัวครับบัดนี้นี่ บีออกเต็มอึ้งตึง ครับ อ้าว โชคดีแล้วขี่โชว์เลยเนาะ
มันได้พรุ่งนี้
โชคดีแล้วขี่โชว์เลย อ่าอ่า
ผมมีเสื้อสูทแจกกับ ทีมตลกอาจจะใส่ไหม
อะไร ใส่ ครับผม ครับ ใส่ช่วงลำเลยดีกว่าจะไปใส่ เดี๋ยวตอนเย็นเจอกัน ผมจะไปทำธุระอยู่ เอาตอนเย็นดีกว่า ครับ บรรยากาศครับผมมื้อนี้อยู่ นาแก่ ครับผม บรรยากาศ เอฟ ซี อ่า โอ้มีฮอตใหม่ฮอตไหล เวทีขึ้นแล้ว <coughs> ให้หน้ากูงามดัง นกแก้วเจอ ให้แขนกูงามดัง ทะเลทราย สถานที่กว้าง สุดยอดครับ สถานที่สุดยอด สุดยอด ครับผมพี่น้อง มื้อแลงอย่าลืมผู้ใดอยู่ไกล ครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับวันพรุ่งนี้ครับ มหกรรมไลฟ์สด งานปิดทอง ครับ <laughs> เก้ามื้อเก้าคืนครับผม มหกรรมความม่วน พี่น้องอย่าลืมซื้อบัตร ครับ เข้ากลุ่มปิด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ครับ เก้าคืนครับ เปิดทำการแสดงเหมาๆครับ แบบเหมาๆครับ ศิลปินมากมาย คุ้มครับ คุ้ม คุ้ม ถ้าครับเหมาเหมาแบบสามคืนก็สามร้อยสามสิบสามบาท ครับ หรือว่า วันไหนที่เอ่อ ถ้าเป็นคืนต่อคืนก็จะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทครับ อ่าถ้าคืนไหนที่มีศิลปินรับเชิญก็จะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท ครับ เพราะฉะนั้นอ่ะฝากกับแฟนๆเด้อครับผมอย่าลืมครับชมการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเปิดทำการแสดงที่ใดครับพี่น้องสามารถรับชมได้สอดแจ้งจ่างป่างคือกัน ครับผมสำหรับเอ่อ เอฟ ซี พี่น้องที่ติดตามชมครับไลฟ์สดของทีมงาน อ่าบ่ว่าจะเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับหลายๆ ครับทีมงานที่เปิดทำการแสดง ครับผม <coughs> ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม เชิญพี่เชิญน้องครับ ติดตามรับชมในรูปแบบไลฟ์สดกลุ่มปิด ครับ ศิลปินมากมายครับ ตอนนี้กำลังรอจาก เอฟ ซี ว่าอยากดูใครครับ ถ้าศิลปินท่านใดว่าง เราจะนำมาให้ท่านได้ดูกันทันทีครับ นี่ครับ ตอนนี้เวทีตั้งแล้วครับผม <coughs> เวทีตั้งแล้ว ครับ สร้างสรรค์ให้กับพี่น้องได้ม่วนกันมื้อแลงนี่ <laughs> โอ้ยรถก็ได้ <coughs> ครับ อันนี้สถานที่โรงเรียน ครับ เปิดทำการแสดงกันอยู่นี่ครับมื้อแลงนี่ ครับ พี่น้อง อย่าลืม มาเป็นกำลังใจกัน ให้หน้ากูงามดัง ไปไปไปปูไปปู
ปูนะได้มันยังบ่ทันได้บด
หมองไหนมันออกกับปูร่นแล้ว ขายหยังน้อนี่เนาะ
ส้มแค้วจ้า
มันเป็นจั่งใดสมแก้ว
ส้มแค้ว
ติ
กินแล้วก็ส้มแค้วจ้า
โอ้ยเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องเพียงส่ำนี้ครับผมฝากติดตามช่องพ่อหลอด ลำเพลิน OFFlCAL ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ